คำว่าเฟื่อน ความหมายของคำว่าเฟื่อนแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่สิงห์ต้องทำหนังเรื่องนี้ เพราะอะไรคะ เชิญค่ะ
คือมันก็จะมีนิยามคำหนึ่งนะฮะสำหรับนุกปายก็ คำว่าเฟื่อนนี่แหละนะครับที่ FC ก็จะเรียกแล้วก็น้องก็จะเรียกใช้มาตลอดทีนี้ก็เลย เรามาทำหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ตัวตนนุกปายจริงๆอ่ะ
ค่ะ
โดยที่ให้โจทย์เข้าไปคือคำว่าเฟื่อนเลยนะ
คำว่าเฟื่อนเลย
โจทย์ของหนังนี้คือคำว่าเพื่อนให้น้องไปทำบทแล้วก็ไปศึกษาตัวละครนะครับก็จนออกมาเป็นเนี่ยเรื่องราว
ค่ะ
เรื่องเพื่อนนี่แหละครับจากแค่คำนิยามที่นุกปายพูดบ่อยๆคือคำว่าเพื่อนนี่แหละ
ค่ะ
จนกลายมาเป็นหนังครับคุณปอครับ
นั่นคือแรงบันดาลใจจากผู้ที่อยากสร้างผู้อำนวยการสร้างไปจนถึงคุณไปรับโจทย์คำว่าเฟื่อนมา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
คุณตีโจทย์ยังไงดีคะ
ก็คำว่าเฟื่อนนี่ครับก็คือนึกตอนแรกเลยเราจะดูก่อนว่า คำว่าเฟื่อนนี่มาจากไหน
ค่ะ
ที่ผมรู้มานะก็คือส่วนมากจะมาจาก PPFC
อ๋อ
เราก็เลยไปดูตรงนั้นว่าทำไมถึงเกิดคำว่าเฟื่อนขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
มันมาจากคำที่ว่ามากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน
ค่ะ
ครับผมเราก็เลยเอามาตีโจทย์ออกมาอยากเล่าอีกมุมหนึ่งของขยายความคำเนี้ยว่ามันมีคู่คู่หนึ่งเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเฟื่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มีจริงๆนะ
ครับผม
เอาออกมาจากเหมือนชีวิตจริงแล้วก็เอามาผสมผสานกับการเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
อะไรประมาณ ใช่ใช่ครับใช่
เรียกได้ว่า
ดอก
90%
90% เลยนะ
คือ FC บ้านสิงห์ถ้าดูแล้วจะรู้สึกว่านี่มันคือหนังของพวกเขาจริงๆ
ค่ะ
character อะไรต่างๆเราแทบไม่ได้ไปแตะไปเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะเด็กจะเล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นเป็นตัวเขานั่นแหละในเรื่องแต่แค่อาจจะ
ค่ะ
มีเสริมนิดๆหน่อยๆเข้าไปเดี๋ยวพี่
ค่ะ
FC ดูแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ย มันใช่นะครับมันไม่คือเขาไม่ฝืนตัวเขาอะแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวลองดู
ค่ะ ต้องรอดูนะคะแค่นี้คือเป็นเรียกน้ำย่อยแต่
ใช่ครับใช่ครับ
spoil เยอะไม่ได้แต่นี้เรากำลังพูดถึงที่มาที่ไปการทำหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยากไหมคะ
ใช่ครับ
ยากไหมคะ
ครั้งแรกก็ยากครับผมแต่ ยากสำหรับผมนะแต่เรื่องของนักแสดงนี่ง่ายครับผมเพราะว่าเขาเล่นเป็นตัวเอง
ยากถูกไหม ค่ะ เพราะว่า ค่ะ
ครับเขาเล่นเป็นตัวเอง
ในเนี้ยเดี๋ยวชี้หน่อย ไหนหันมาให้ครูดูสิคะ
โดยเฉพาะแจ็คกี้เนี่ยเดี๋ยวเล่นเป็นตัวเองมาก
โอ้ก็
แจ็คกี้กับวูดดี้เนี่ย
เดี๋ยว แจ็คกี้ เล่นกับตัวเองใช่ไหมคะพ่อ
เดี๋ยวรอตอนสัมภาษณ์เขาอีกรอบนึงเดี๋ยว
ได้ อันนี้ยากไหมแต่เขาเป็นตัวเองนะ ใครที่แบบว่ากำกับยากสุดอันนี้แบบเรียกน้ำย่อยก่อนคุณหันไปดู
กำกับยากสุดใช่ไหมครับน่า
น่าจะเป็น
จะเป็นพี่โจนะครับ
คุณว่าลูกชายดิฉันได้ยังไงคะเนี่ยโชว์เพราะอะไรคิดว่า นิดนึง
เพราะว่า
ก่อนที่จะเอาเขามาขึ้นมาสัมภาษณ์
แกหาชุดใส่ยากครับผม
ชื่อสายยา
ขนาดนั้นเลย
ครับ
เนาะตัวละครที่ยากง่ายขึ้นอยู่กับ character วันนี้เดี๋ยวอีกครู่เดียวเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันนะคะ และสถานที่ทำไมพี่สิงห์คะถึงต้องเป็นเชียงคาน
ทำไมถึงเป็นเชียงคานล่ะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเป็นความชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
อันดับแรกเลย ผมว่าบรรยากาศที่เชียงคานมันดีมาก แล้วมันเรียบง่ายมันสบายๆดีครับสองนุกปายก็ชอบไปที่นั่น
ค่ะ
แล้วเขาเคยมี
ค่ะ
story ร่วมกันที่นั่น ใช่ เราก็เลยเลือก location เป็นอำเภอเชียงคาน
ค่ะ
จังหวัดเลย
ค่ะ
และช่วงนั้นไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้เป็นช่วงโควิดพอดี
ค่ะ
ปรากฏว่าทั้งเชียงคานไม่มีคนเลย
มีแต่ทีมงาน
มีแต่ทีมงานบ้านสิงห์ที่ลงไปถ่ายทำในวันนั้น
อันนี้คือโชคดีอยู่นะคะ
โชคดีมาก
ค่ะ
คือ มันทำให้หนังถ่ายเสร็จเร็วขึ้น
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องกันคนกันรถอะไรมากมาย
ค่ะ
ก็ถือว่ามีทั้งความโชคร้ายในความโชคดี หรือโชคดีในความโชคร้ายก็ไม่รู้ เพราะว่าช่วงนั้นโควิดระบาดแล้วเขาแบบไม่เปิดตลาดให้คนมาเดิน
นะ
วันนั้นเราก็ถ่ายกันที่นั่นแบบปึ๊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 บตาม breakdown ตามอะไรมันก็เสร็จเร็วขึ้นนะครับใช้เวลาแบบไม่นาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยถ้าถ่ายในลักษณะชุมชนอย่างเงี้ยหรือแบบตลาดใหญ่ๆเงี้ยมันต้องกันคนกันเสียงกันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ทำให้เราไปถ่ายแล้วรู้สึกว่าเออโชคดีมาก โชคดีมากๆเลย
โชคดีมาก
ใช่ครับใช่ครับ น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าถ่าย location ในเชียงคานได้เยอะมาก ๆ โดยที่ ไม่ ยังไงล่ะ ไม่ต้องวุ่นวายในการกันคนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูในภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
จะเห็นภาพหลายๆหลายๆมุมหลายๆ
ค่ะ
location ครับ